ร้านยังไม่เปิด หาคนมาช่วยรดน้ำต้นไม้ดีกว่า
よーし。
อืม ใช่ มาช่วยฉันรดน้ำต้นไม้หน่อยสิ
やっ。よーし。それ。やっ。それ。よーし。やっ。それ。やっ。
ข้าวสาลี
よーし。それ。やっ。
โอ้ทานตะวันโตแล้ว
それ。やっ。よーし。
ต้นนี้ก็โตแล้วมั้งเก็บได้แล้วมั้งเก็บได้แล้ว
やっ。
เดี๋ยวค่อยเก็บ
よーし。それ。
น้ำหมดเติมน้ำก่อน เนี่ยแล้วมันก็ต้องวิ่งมาด้วยนะ วิ่งมาทำไมก็ไม่รู้ อุ๊ยขยับไปสิ โอ้รถตอนไหนก็ได้วะ
よーし。やっ。はあ。
อุ๊ยมันเหนื่อยแล้ว
それ。
ร้านข้าวเปิดยังเนี่ย
よーし。それ。やっ。
เหลืออีกตั้งการปลูกผักเยอะๆก็เปลืองตังค์เลย
よーし。
เพราะว่ามันไม่มีไอ้นี่นะ
それ。
ไม่มีอะไรนะ ไม่มีพลังงานในการรดน้ำต้นไม้
よーし。やっ。
ต้นอะไรอะ ฟักทอง
よーし。
รดให้หมดเลย เนี่ยจะตายแล้วอะ
やっ。
ไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันรดเอง
それ。
ไปกินข้าวก่อน ไม่ต้องไปหรอกพอแล้ว
あのね。またね。
เออไม่ต้องไปพอแล้ว แสบตาจังเลย
いらっしゃい。
นี่กินอะไรดี โหสลัดเลยดูใบไม้ผลิ เทอรีน กินอันนี้แหละจบอันเดียว
いただきます。
เนี่ยขนาดกิน
ごちそうさまでした。
ขนาดกินมากยังไม่เต็มเลย
また来てね。
กินตั้งแพงตั้งเก้าเก้าร้อยสิบบาท <coughs> อ๋อ บ๊อบบี้ไง บ๊อบบี้มันจะเอานม บ๊อบบี้มันจะเอานม
ありがとう。
อืม เนี่ยต้องไปซื้อยาร้านคุณสเตลลี่ไปก่อน เปิดไหม วันนี้เปิดไหม ร้านเปิดแล้วสิบโมง นะซื้อยา
今日はどうかしたの？
ซื้ออันนี้หนึ่งอัน แล้วก็ อันนี้ หนึ่ง
お大事に。
あれ？
เข้าเนื้อเรื่อง สนิทกับรอยไง แล้วก็รอยก็อยู่โรงพยาบาล
ええ。
ねえ。
เรียนทำอาหารอีกแล้ว
どうかしら。
そうね。
うーん。
平気よ。
ต้องใช้ผงความกล้าหาญไม่
よーし。
えーっと、あのね。
เอ๊ะ อาจจะมีผู้ป่วยฉุกเฉินก็ได้งั้นรอเฝ้าลอยล่ะ
ええー、っと。
ตอนนี้ออกไปพักข้างนอก
よし。ありがとう。
อ๋อมันจะไปตามรอยกลับมา
ありがとう。
ที่ไหนอะในป่า ไม่เห็นมีเลย
えーっと。
นี่ไง หน้าตาเหมือนใจแอนมากเลย
どうしたんだい？
มีอะไรเหรอ
あのね。
เหมือนพ่อโนบิตะมาก
へ
<laughs> มีไข่เดี๋ยวแปลกจังนะ
え。
ไม่มีปัญหา
ありがとう。ねえ。
ไปกันเถอะ นี่ดอกไม้อันนั้นเดี๋ยวก็ต้องมาเก็บดอกไม้สามสีข้างบน
あのね。
へえ。
<laughs>
うんうん。
อ๋อ เราทำไอ้นั่นไว้นี่ ป้ายน้ำหวานด้วงไอ้นั่นไว้อะเดี๋ยวต้องไปดูว่ามันมีด้วงมากินไหม เดี๋ยวเราจบจากอันนี้ก่อน อย่าบอกนะว่าจะเก็บดอกไม้ไปฝากเขาอะ
そうだ。 <laughs>
นั่นไง สมุนไพร ไม่ใช่
わあ。 <laughs> でも、それでね。 <laughs> あ、
โรแมนติกจังเลย
あ、
バイバイ。
またね。
ใช่มาตามเหรอนึกว่าจะไปด้วยกัน
よし。
ไปทำอาหาร
それじゃあ。
ไปทำอาหารอีกแล้วแหละ
頑張って。
วันนี้จะทำอะไรกิน วันก่อนมันทำข้าวราดแกงกะหรี่นานๆอ่ะนะ
いただきます。
อ๋อวันนี้มันก็เลยมาทำซ้ำว่ามันทำเองจะอร่อยไหม นี่อร่อย ผ่าน
ええ。でも。
いいわね。よかった。
頑張って。ええ。
จบแล้ว จบหรือยัง จบแล้วสิ เพราะว่าเราไปตามรอยกับ ทีนี้เราก็กลับบ้าน ใครเอาไม้อะ ไม่ใช่ กลับมาบ้านทำไมอะ แล้วน้องนาคหนูอยู่ไหนอะ
やあ。
ฮะ มันชอบเดินมั่ว เดี๋ยว อุ๊ย ตรงนี้มีดิน เดี๋ยวก็ตากฝนตาย โอ้ยนั่นไง น่ะ นี่อยู่นี่ ใช่ เอ้า ก็พามาตกอยู่
よしよし。
เขาพาตัวเองมาตกอยู่ ตัวเองจะไม่เห็นได้ไงอ๋อ เดี๋ยวเราจะไปดูด้วงกวางนี่นา ไปดูก่อนแป๊บหนึ่ง ที่ไหนอะ ป่าชุ่มชื้น ทำไมไม่มีเสียงอะ เสียงมันหายไป นี่ไง นี่ไง เห็นไหม เห็นไหม อ้าว บินไปแล้ว ไม่ใช่ ด้วง บินไปแล้วอ่ะ กระต่ายเพิ่งไปสิ
よしよし。
เนี่ย มันต้องมีเสียงโมชิโมชิ เวลามันคุยกันกับสัตว์อะ
ありがとう。
ช่วงมันหนูเรื่องหนูหนีหายไปตรงเนี้ย หายไปแล้วอะ บ้าเลย ลิงมาอีกแล้วเดี๋ยวเก็บอันนี้ก่อนแล้วกัน จะได้เก็บอันนี้แหละเอาไปให้
ありがとう。
อืม เดี๋ยวแตงโม อุ้ยอุ้ยหนูเจอตัวอะไรก็ไม่รู้ นี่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 อ้าว ว้ายตะขาบ จับสิจับ
やっ。
จับตะขาบบ้าหรือเปล่า แม่งตัวอย่างใหญ่แปดจุดเจ็ดเซน อุ้ยเมื่อกี้เขาเจอตัวอันนั้นน่ะเราต้องทำยังไงถึงจะจับได้ล่ะ จับไม่ได้หรอก
やっ。
เมื่อกี้ตัวอะไรมันวิ่งเข้าไปตรงนี้ น่ะ ไม่ใช่หรอ ไม่ไปไปก็ไปทำอะไรไม่ได้ กระรอกเหรอ
よしよし。ありがとう。
ฟักทอง ไม่มีอะไรแล้วมั้ง กลับไปที่ประตู นี่มันไปไหน อ๋อทางไปไอ้นั่นแน่เลย ไปผา ไปหน้าผา นี่ไง เก็บก่อน เก็บให้หมด อ้าวโดเรมอนทำอะไรอยู่ตรงนี้ เอาเนื้อเรื่องกับโดเรมอน
ありがとう。
問題ない。
ไปไหนอ่ะ อ่าแมรี่จังเหรอ
あれ？
あら？
แมรี่จังหายเหรอ
こんにちは。実は。
อ๋อ วัวเพิ่งคลอดลูก
え？大丈夫よ。ねえ。
แต่เรายังไม่มีคอกยังไม่ได้สร้างคอกวัว
と。
よし。
ต้องไปหาไม้หาไม้แข็งตัดต้นไม้
え。
大丈夫。
ไปดูลูกวัวแล้วที่ที่หลังก็ได้ อุ๊ยดูท่ามันย่อง อืมโอ้ยน่ารักจังเลยอ่ะ โอ้ยลูกน่ารักเลย เบาๆ เอ๊ะ
どうしたの？
โนบิตะคุงเหรอ ไม่ต้องอยู่เงียบๆหรอ
心配しないで。
<laughs>
ふむ。
ลูกวัว คุยกับแม่วัว
あれ？
<laughs> ปิโก้สีหน้ากังวลมากคือแบบ
すごい。うん。
เนี่ยคิ้วขมวด
ふむ。
ก็มันเป็นหุ่นยนต์ต้องทำเหมือนแบบเฮ้ย
うーん。あ。
ความรู้สึก ปิโก้มีความรู้สึกเฉยแม่งเป็นหุ่นยนต์
これは研究所のような場所に。
อ๋อมันสร้างอ่ะ
これはなら
ใช่
この入間族の男は
เผ่าอี อีรีมาคนนี้ก็เป็นคนสร้างเราขึ้นมางั้นเหรอที่เป็นบันทึกของหุ่นยนต์แต่กลับมองไม่เห็นนะแล้วก็สะสม
僕を作った人かな。ロボットの記録のくせに顔が見えなく。
やった
ไม่หาย
やったぞ。ありがとう。ありがとう。
นะขอบคุณนะขอบคุณที่เกิด
生まれてきてくれて。
そうか。
มานะมีคนใจที่เราเกิดมาเหมือนลูกวัวตอนนั้นเลยเหรอเนี่ยแต่เขาเป็นใครกันนะนึกหน้าไม่ออกเลย
あの子牛とでも誰なんだろう。
ピコ。
โก้พี่โก้ มันคิดถึงบักคนนั้นไง <laughs>
のび太くん。
โนบิตะคุงอุ้ย มันเรียกชื่อโนบิตะคุง
うーん。
あ
うーん。
อืม เล่นต่อหน่อยสิเขาจะไปถูบ้านแล้ว เอ้า ลูกวัวเหรอมันจะเดินออกไปหาแม่มันอะสิ แล้วแมรี่ตังหายไปไหน แมรี่ก็อยู่นี่แต่ทำไมเมื่อกี้ไม่เห็น หรืออยู่กับพี่มันเหรอ อ้าว กินข้าวแน่เลยนั่นไง
だってね。
ไปร้านขายสัตว์ เข้ามาใหม่ ถ้าเข้ามาใหม่นี่มันก็จะเป็นเนื้อเรื่องเลยนะ หรือไม่ก็เนี่ย เป็นเนื้อเรื่องแล้ว อ้าวไม่เป็น อ๋อ แมรี่ เข้าไปร้านแมรี่ เข้าไปก่อนละกัน เข้าไปเลยให้มันจบๆไป
やあ。
เนี่ย แกะดำ นี่ก็แกะขาว แต่ตัวดำนะ แต่ว่าเป็นขนขาว แต่อันนั้นเป็นตัวขาวแล้วก็ตัวดำ
どうしたの？お願い。いいよ。
วิธีการเลี้ยงสัตว์
ありがとう。えーっと。どうどう？うん。そういえば、えーっと。いいよ。
อันนี้วัวลายใหม่นะเนี่ย ไม่ใช่ลายเมื่อกี้
うんうん。
ไม่ใช่ลายตัวรูปเป็นลายดาวไม่ใช่หรอ
えへへ。すごい。えへへ。そういえば。
คุณซารี่เขาไม่มาดูหรอ
うーんと。
อืมเขาดึงหางวัวทำไมผมโม
え？
แม่จงใจเราก็หกล้มก็อารมณ์เหมือนแบบ
あのね。うん。
วัว วัวเล็กกลัว
あのね。
อ๋อ แม้มาที่นี่ ไม่ชอบนมวัวไปด้วย แสดงว่าเราจะให้นมวัวกับเจลลี่ไม่ได้ เพราะเดี๋ยวเจลลี่จะงอนต้องให้อย่างอื่นเป็นดอกไม้
でも、うーんと、あのね。よーし。
โอเค ต้องดูแลสัตว์ต่อแล้ว
はあ。でも、はあ。
อืม ยืนงงอยู่นี่แหละ เสร็จแล้ว เอ้ย เซฟก่อน เสร็จแล้ว หนูปวดคอ บ๊ายบายช่องอะไรไม่เห็นมีคนดู ไม่มีหรอกแต่ตัวเองก็ต้องลบทิ้งอยู่แล้ว
ลบ
ไม่ลบเดี๋ยวหนูลบเอง แล้วจะไปแล้วเนี่ย